เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามารัวๆจากงานที่รับผิดชอบ ส่วนลาภต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานมีงานให้คุณทำจนเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาด ขอให้คุณอดทนและตั้งใจ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีใครมากั้นกลางได้ ส่วนคนโสดมีความผูกสมัครรักใคร่กับคนที่คุณจริงใจในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินแม้รายจ่ายเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็ไม่มีปัญหาเพราะรายได้เข้ามารัวๆ เรื่องของการงานหันไปทางไหนก็เจอแต่ภาระเยอะแยะไปหมด จะถอยก็ไม่ได้ งานนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยและสู้ลูกเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเหตุให้เหินห่างกัน ความรู้สึกที่รักกันตอนนี้อาจจะเบาบางลงไปบ้าง ส่วนคนโสดดวงมาฟ้าเปิดมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน ตอนนี้คุณจะต้องทุ่มเทกับการสร้างฐานะความขยันของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จมีเงินมีทองเข้ามา เรื่องของการงานดูเหมือนว่าความก้าวหน้าของคุณจะดีมากๆเลยทีเดียวแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายมากเป็นพิเศษ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ มีปัญหาอะไรก็ให้ปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่แบบคุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินยิ้มได้เลย ตอนนี้คุณคาดหวังสร้างอนาคตไปด้วยกันไม่มีอุปสรรคขัดขวางแล้ว เรื่องของการงานมีเกณฑ์ดี งานดี งานเยอะ งานมาก แต่คุณต้องพยายามถึงจะประสบความสำเร็จมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ไม่เคยเอ่ยคำว่ารัก แต่คุณและคุณรักก็รู้อยู่แก่ใจ ส่วนคนโสดจังหวะดีๆเข้ามาแล้ว ใครก็มาก็คว้าไว้ก่อนได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอยู่ในช่วงเวลาดี การงานของคุณดี เงินลงทุนดี ผลประโยชน์ดี ดีไปหมด เก็บเงินเข้ากระเป๋ารัวๆ เรื่องของการงานจะต้องเจอกับปัญหาจุกจิกร้อยแปดพันเก้า แต่คุณก็ไม่ท้อไม่ถอยอดทนต่อ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไป แต่สุดท้ายก็ชีวิตคู่นั่นแหละ ส่วนคนโสดดวงความรักของคุณกำลังสดใส มีใครเข้ามาปิ๊งปังคุณในตอนนี้แล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ อยากรูดซิปกระเป๋าตังค์มากๆ เพราะมีรายจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมด แต่รายได้ไม่ค่อยมีมาก เรื่องของการงานปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอไม่หมดไม่สิ้น คุณอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจอีกสักพักถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างพยายามปรับจูนกันให้ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ราบรื่นก็ตาม ส่วนคนโสดจะได้พูดคุยกับใครสักคนที่คุณรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินดวงดี รับทรัพย์รัวๆ ตอนนี้มีเงินเข้ามารัวๆจ้า เรื่องของการงานดวงการงานของคุณกำลังมาแรง มีแววว่าจะเจิดฉายเลยทีเดียวปังแบบสุดๆ ไร้อุปสรรคปัญหา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนแยกจากกันได้ ส่วนคนโสดโสดไปก่อนดีที่สุด ไม่มีใครเข้ามาในตอนนี้ทำงานเก็บเงินไปก่อน ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ